ระวัง ล้มเหลวเหรอ เจอเว่ฉันสำเร็จแล้ว สุดยอด ดี อาศัยโอกาสนี้ทำต่อไป เลิกเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ฉันเพิ่งจะเริ่มเองนะ เอ้ยสีหน้าพวกเจ้าหมายความว่ายังไงกันนะอุ๊บคำอะไร ไม่มีอะไรครับ แต่ว่าตำนานที่ว่าคุณชายเหลยผู้เป็นสัตว์ประหลาดของตระกูลเหลยแห่งจักรพรรดิจังเหลย เมื่อสิบห้าปีที่แล้วถูกยืนยันอีกครั้งนายน้อยปีศาจตระกูลเหลยหรือว่าจะหมายถึงฉันนะรุ่นพี่เหลยเก่งมากเลย ครั้งหน้าช่วยสอนฉันหน่อยได้ไหมคะ รุ่นพี่หล่อจังเลย สองคนนี้คงงานยุ่งมาก ฉันกลับเองดีกว่าเซินการ ฉันยังมีเรื่องต้องคุยกับเจ้าตอนดึกเลยนะ ฉันเข้าใจความรู้สึกของนายที่จะช่วยเธอ แต่เรื่องนี้พวกเราไม่ควรยุ่ง เธอกับตระกูลวอเตอร์มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมาก ฉันเข้าใจ ฉันแค่ ฉันแค่อยากอยู่กับเธอ คณะกรรมการวินัย เรื่องโครงการซ่อมแซมชายแดนของโรงเรียนได้รายงานไปยังเบื้องบนแล้วครับ เดี๋ยวจะมีคนจากสมาคมเวทมนต์มาซ่อมแซมในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ช่วงนี้วิทยาลัยต่างๆก็ผ่านเกณฑ์พื้นฐาน อ๋อจริงสิ นักเรียนไฟเตอร์คนนั้น เรื่องของเธอไม่ต้องพูดแล้ว จะออกไปก่อน เป็นของน้ำตาขุ่นเนี่ย จะเป็นนายหรือเปล่านะ เซินซางเย่